สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยสับมะละกอนะ พี่ต้อยชอบกินส้มตำค่ะเนี่ยพี่ต้อยก็สับใส่กล่องไว้เป็นกล่องๆลูกหนึ่งอะค่ะมะละกอก็สิบบาทสิบห้าบาทแต่ไม่เกินยี่สิบนะ แต่วันนี้พี่ต้อยซื้อมาลูกละสิบ ห้าบาทนะคะ นี่ค่ะพี่ต้อยก็สับพี่ต้อยก็ขอดเม็ดออกจนหมดก่อนนะ เม็ดเนี่ยขอดออกจนหมดก่อน ก็คือตรงตรงตูดเอาเม็ดออกก่อนแล้วก็ สับได้หมดเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่มีเม็ดละแล้วก็ สับไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ สับจน ได้ทั้งลูกอะค่ะเยอะค่ะเราสับเองมะละกอเราก็จะกรอบนะเราก็แช่เย็นไว้ พี่ต้อยสับตั้งแต่ ยัน หมดอะค่ะเราก็จะได้มะละกอกรอบอร่อยแช่เย็นถึงเวลาเราก็หยิบมาตำง่ายนะคะ เออเดี๋ยวพี่ต้อยสับอันนี้ให้ดู สับจนหมดลูกอะค่ะคุ้มจริงๆ เนี่ยเวลาเราไปซื้อร้านส้มตำให้มะละกอนิดนึง ส้มตำเราตำกินนะอร่อยง่ายๆค่ะความเผ็ดต้องการ กระเทียมพริกแค่นั้นละค่ะมะเขือเทศเตรียมไว้นิดนึง น้ำตาลน้ำปลาหน่อยอร่อยเลิศ ตำกินกันนะคะอร่อยด้วยนะคะเนี่ยพี่ต้อยสับลูกนึงอ่ะสิบห้าบาทสิบบาท ได้เป็นกล่องๆ แต่เวลาซื้อทำไมเขาจะไม่ค่อยให้มะละกอเรานะพี่ต้อยก็ยังงงอยู่ นี่ค่ะพี่ต้อยก็สับจนจะหมดแล้วนะคะฝานกันเราก็ได้ตามใจชอบเราอะค่ะตำง่ายใครจะตำใส่หมูยอตำใส่ ปูม้าก็ได้นะแต่ส่วนมากพี่ต้อยก็ <laughs> ไม่ได้ใส่อะค่ะ ตำแค่กินง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะคะ ต้อยแซ่บเลยค่ะตำได้เราตามต้องการเลยเนี่ยหั่นไป ลูกนึงอะได้เป็นกล่องเลยนะคะ เนี่ยพี่ต้อยเอาหมดเลยนะเนี่ยพี่ต้อยนั่นเลยจนเกลี้ยงนะคะนี่ค่ะ เกลี้ยงเลยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาหยิบใส่กล่องให้ดูได้เยอะนะ เนี่ย นี่ค่ะเยอะเลย นี่ค่ะได้เยอะเลย แล้วก็เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ถึงเวลาจะกินพี่ต้อยก็จะตำประมาณแค่นี้แหละเนี่ยกำมือนึงนิดนิดนึงอะค่ะพอหมดเดี๋ยวเราก็ซื้อมาไว้ใหม่ ค่ะวันนี้พี่ต้อยก็พามาตำสับมะละกอนะคะเตรียมไว้ทำส้มตำ ค่ะตำง่ายๆแค่ใส่แค่ที่บอกอะค่ะพริกกระเทียม น้ำปลาน้ำตาล มะเขือเทศมะละกออร่อยแล้วค่ะ ค่ะถ้าเราอยากใส่อย่างอื่นก็ได้นะหมูยอปูม้าก็ได้โอเคนะคะ มาสับมะละกอค่ะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไม่ประมาทการอย่าตกเราจะสู้โควิดกันไปด้วยกันนะคะ ไทยต้องชนะค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ